โปรเจกต์วันนี้หาคน follow ด้วย
ได้ครับนาย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ นาย ไปดูแล้วอะนายดูนี่สิ
ช่างมันเถอะขยายจักรยานออกเดี๋ยวขึ้นรถไป
อ๋อขอโทษด้วยนะคะ พอดีแม่หนูเป็นคนใบ้เขาพูดไม่ได้ แม่หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะโดนรถคุณค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ฉันนึกว่าคนหนีไปแล้วเนี่ย
อ่ะอันนี้เป็นเงินค่าเสียหายอะค่ะ
เงินแค่นี้นะ รู้เปล่าว่ารถฉันอะแพงขนาดไหน มันไม่ใช่อยากจะจ่ายเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ
แล้วคุณจะเอาเท่าไหร่อะคะ
จบกัน